ดูแล้วมันไม่มีรอยเลยนะครับ จะให้ผมจ่ายได้ยังไงครับ
เอาไอ้นี่รถมันมีรอยแกมองไม่เห็นเอง ถามจริงอยากจะขายของในหมู่บ้านนี้ต่อไหมวะ แต่แค่เนี้ย โคตรโชคดีเลยวะ อยู่ดีๆก็ได้2,000ไปต่อทุนบอล ก้าวอยากได้มาหมุนก่อนสัก100,000อะอิ่มพอจะมีให้ก้าวไหมอะ
ฮะ100,000เลยเหรอ มันก็เยอะอยู่นะ
ฮัลโหลหมูเหรอ สบายดีป่าวะคือเรามีเรื่องก็ช่วยนิดหน่อยวะ คือพอดีแม่เรา ฮัลโหลหมู ฮัลโหล โถ่เอ้ย เหลือใครวะเนี่ย อิ่มเอม ที่พึ่งสุดท้ายแล้ว หวังว่าจะลืมเรื่องเก่าๆแล้วนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล อิ่มหมอ อิ่มสบายดีไหม
สบายดี ไม่ได้เจ็บไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร
ก้าวดีใจด้วยนะ
เออแล้วนี่ก้าวมีธุระอะไรหรือเปล่าอ่ะที่โทรหาอิ่มอ่ะ
เออไม่มีอะไรอยู่ดีๆก็คิดถึงวันเก่าๆอ่ะ แล้วนี่อิ่มทำอะไรอยู่หรอ
อ๋อไม่ได้ทำอะไรอยู่บ้านเฉย
เอ้า อิ่มกลับมาอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดแล้วหรอ
ๆเปล่า อิ่มมาซื้อบ้านใหม่อยู่แถวๆหอเก่าเนี่ยแหละมันสะดวกในการทำงานดี
โหอิ่ม เราขาดการติดต่อไม่กี่ปีนี่อิ่มซื้อบ้านแล้วหรอแสดงว่าอิ่มต้องรวยมากแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้โหไม่ขนาดนั้นหรอกก็พอมีกินน่ะ
คืออย่างนี้นะอิ่มอิ่มจะด่าจะว่าอะไรก้าวก็ได้นะแต่ตอนนี้ก้าวเดือดร้อนจริงๆอ่ะ ก้าวตกงานมาแล้ว4 เดือนอ่ะ รถก้าวก็ไม่ได้ส่งมา3 เดือนแล้วว่า แม่ก้าวก็ดันมาป่วยอีกอะอิ่ม เออ ต้องใช้เงินเยอะเลยอ่ะถ้าอิ่มพอจะมีก้าวขอรบกวนหน่อยได้ไหมอ่ะ
ก้าวอิ่มก็ไม่ได้รวยถึงขนาดที่จะให้ใครมายืม แต่ก็เห็นกับที่เราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาก้าวขาดเหลือเท่าไหร่อ่ะ
เออ ก้าวอยากได้มาหมุนก่อนสัก100,000อะอิ่มพอจะมีให้ก้าวไหมอะ
ฮะ100,000เลยเหรอ มันก็เยอะอยู่นะ
เออไม่ต้องกลัวนะอิ่มเดี๋ยวเงินประกันก้าวออกอ่ะเดี๋ยวก้าวคืนให้อิ่มก่อนก้อนนึง ส่วนเดี๋ยวอีกก้อนนึงอ่ะก้าวทำงานประจำแล้วเดี๋ยวก้าวทยอยคืนให้อิ่มนะ เอออิ่มไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยว เราทำสัญญากันไว้ก็ได้
ไม่ต้องก็ได้ก้าวอิ่มให้ยืมก่อน
ขอบใจจริงๆนะอิ่ม
แต่ถ้ามีก็รีบใช้อิ่มละกัน
เอออิ่มโอนมาให้ก้าวเลยได้ไหมอะ
ไม่ได้ ตอนนี้มีแต่เงินสดอ่ะ ยังไม่ได้เอาเงินเข้าแบงก์เลย
เอองั้นเดี๋ยวก้าวเข้าไปเอาที่บ้านได้ไหมอะ
เออ
นะนะอิ่ม ก้าวได้รู้จักบ้านอิ่มไว้ก่อนอะเออเผื่ออิ่มขาดเหลืออะไรอะก้าวจะได้ไปช่วยได้ไง
ก็ได้
อืมงั้นฝากอิ่มแชร์ location มาให้ทีนะเดี๋ยวก้าวรีบเข้าไปหา
อืม ก็ได้ก็ได้
รถเป็นไรปะวะเนี่ย
เนี่ยแพงไหม
ไรมากวะเนี่ย แกเขียนภาษาอะไรของแกวะเนี่ยแม่รถขับมาเหรอวะ
เออขอโทษนะครับพอดีผมไม่ทันระวังอะครับ แต่ก็นะทำไมในหมู่บ้านคุณขับรถเร็วจังเลยอะครับ
ก็ฉันรีบนี่หว่ายุ่งอะไรด้วยวะ หมู่บ้านก็ดูดีแต่ทำไมปล่อยรถเข็นเน่าๆมาขายของแบบเนี้ยกลายเป็นหมู่บ้าน low class ไปเลยแย่ว่ะ
เออ คุณไม่ใช่คนในหมู่บ้านนี่นี่ ผมไม่ค่อยคุ้นหน้าคุณเลย
ทำไมวะแกเข็นขายทุกหลังทุกซอยเลยไงถึงจำหน้าคนทั้งหมู่บ้านได้อะ ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องเลยแกชดใช้ค่าเสียหายมาเลยนะ
เออแต่คุณครับ มันยังไม่ได้ชนเลยนะครับ
เนี่ยมีรอยเนี่ยแกมองไม่เห็นเหรอวะตาบอดเหรอ แกรู้ไหมรอยแค่นี้ค่าทำสีเป็นหมื่นเลยนะเว้ย
โหแพงจังครับ
ก็เออดิวะ อย่างแกมันไม่มียาซื้อรถหรอกแกจะไปรู้ได้ไง เอางี้แล้วกัน อย่างแกคงไม่มีปัญญาใช้ฉันหรอก ฉันเอาแค่2,000แล้วกันเดี๋ยวที่เหลือฉันจัดการเอง เห็นแล้วสงสารว่ะ
แต่คุณครับดูแล้วมันไม่มีรอยเลยนะครับจะให้ผมจ่ายได้ยังไงครับ
เอาไอ้นี่ รถมันมีรอยแกมองไม่เห็นเอง ถามจริงแกอยากจะขายของในหมู่บ้านนี้ต่อไหมวะถ้าฉันบอกนิติว่าแกเอาเกวียนเน่าๆเนี่ยมาชนรถฉันเนี่ยแกไม่ได้ขายของในหมู่บ้านนี้แน่ ว่าไง
เออ ก็ได้วะจะได้จบจบ2,000ครับ
แค่เนี้ย โคตรโชคดีเลยวะ อยู่ดีๆก็ได้2,000ไปต่อทุนบอล
ก้าวนะ
ขอบคุณนะอิม ถ้าไม่ได้อิ่มนี่ก้าวไม่รู้จะทำยังไงเลยอะ
<laughs> ไม่เป็นไรจ้า
นี่บ้านอิ่มเหรอ ดูใหญ่ดีนะ
ใช่ อิ่มก็ช่วยๆกันซื้อกับแฟนอะ
หรอ อนาคตอิ่มนี่ น่าจะดีกว่าตอนคบกับก้าวเนาะ
ก้าว อย่าไปยึดติดกับอดีตสิ คนเราหมดบุญหมดวาสนากันไปแล้วอ่ะมันก็ต้องต่างคนต่างเดินแหละก้าว
ก้าวดีใจกับอิ่มด้วยนะที่ได้เจอคนดีๆอ่ะ เออแล้ว นี่แฟนอิ่มไปไหนอ่ะ
อ๋อ แฟนเราเอาแกงไปแจกคนงานน่ะ เราสองคนน่ะทำธุรกิจอาหารแช่แข็งพอดีเมื่อเช้าทำบุญที่โรงงานน่ะแกงเหลือเยอะมากเลยแฟนเราก็เลยเอาไปแจกคนแถวเนี้ยแหละ
แฟนอิ่มนี่ใจดีจังเลยเนาะ เราอยากเจอแล้วดิ
อ้าวนั่นไง มาพอดีเลย
ไหนอะ
อ้าวเท่ ทำไมกลับมาไวจังอะ
ใครอะอิม
อ๋อเพื่อนเก่าอะเท่
หรอ แล้วมาทำไมอะ
คือเขาเดือดร้อนเรื่องเงินนิดหน่อยอิ่มเลยอยากจะช่วยเขาน่ะ
ไม่ต้องไออิม พี่ช่วยเขาไปแล้ว ไอ้เงินแค่นั้นอะ คงพอที่จะให้เขาไปต่อทุนอะไรโง่ๆของเขาได้
เออเกิดอะไรขึ้นน่ะเท่
รถมันมีรอยแกมองไม่เห็นเอง ถามจริงแกอยากจะขายของในหมู่บ้านนี้ต่อไหมวะถ้าฉันบอกนิติว่าแกเอาเกวียนเน่าๆเนี่ยมาชนรถฉันเนี่ยแกไม่ได้ขายของในหมู่บ้านนี้แน่ ว่าไง โคตรโชคดีเลยวะ อยู่ดีๆก็ได้2,000ไปต่อทุนบอล
ก้าวเธอนี่ยังเหมือนเดิมเลยนะ ต่อไปเนี้ยถ้าไม่จำเป็นน่ะก้าวไม่ต้องติดต่ออิ่มมาอีกนะ ต่างคนต่างใช้ชีวิตกันไปเถอะ ก้าวกลับไปได้ละอย่าให้อิ่มต้องเรียกรปภเลย
เอออิมฟังเราก่อนสิ
ไปสิ ไปสิ เดี๋ยวจะให้ฉันขับเกวียนเน่าๆไปส่งแกหน้าหมู่บ้าน ไปสิ
โอ้ย